ได้กระไดได้กระได
วิวโค้งน้ำนะทุกคน
รัชมนไปดูไหมครึ่งชั่วโมง 190
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it's
ไก่อกค่ะ
โอ้ไก่อกเอาไปตำพี่ท่าตอนเท้าซื้อฉัน
เรียบนะ ไก่โอ๊กกับขนมจีน มันจะเบิดแค่นี้
เอาข้าวโพดแทนเส้น ว้าว
อันนี้ข้าวพริกแกงอ่ะแบบเป็นก่อนนี้
แซ่บอยู่โห ดีนะสั่งอย่างเดียว นี่ ใหญ่มากเห็งอ่านเอารีวิวสิ ยังไม่ได้กินเลย
รีวิวไก่ทอดแหละไก่ทอดอร่อยมาก
<laughs> เข้ากล้องไม่ต้องห่วงหรอก จ่อยเบิดพอดี
มีแรงพูดแล้วสงสัยมันหิวข้าว
อร่อยมาก ปลาหมึก มันก็ถ่ายยากอยู่นะทุกคน อร่อย ผิงอันอร่อยไหมคะไก่ ส้มตำก็ไม่รีวิวให้ป้าเลย
อร่อยมากเลยค่ะ หิวข้าว
อันนี้ ข้าวโพดสด มันเยอะมากนะ ตำยกครก Google Map มานะคะ เพราะว่าพี่เขาตำอยู่บ้านนี่มีห้องแอร์ด้วย ทุกคนคือกลับไปหมดแล้ว เหลือโต๊ะเรา 3 จานนะ517 บาท ดูราคาถูกมาก เตรียมของเหมือนจะไปใส่บาตร แต่ไปปิกนิกมึงเอามีดไปแล้วเหรอเนี่ย
เออไม่มีมีดนะ
แค่นั้นเลย
ต้องเอามีดไปเนาะ
เออต้องเอามีดไป จะไปสวนค่ะทุกคน เจอกันที่สวนนะคะ สวนแม่ตัก <laughs> หัวนั่งหน้า
อายุจะให้เนี่ยก็
เออ จะไปแคมปิ้งที่สวนใกล้ๆสวนตะตุย ขึ้นได้ไหม มันสูงอยู่นะแม่ ได้เหรอแม่
ยุ่นอยู่บ้านปตีนเนี่ย
เรามาสวน จะไปหาพ่อ
พ่อบอกเออเดี๋ยวพ่อจะตามไป เนี่ยถ้าจะทำแบบร้านได้จริงนะทางเนี่ยมันสวนกันไม่ได้นะรถนะ
เออเนาะ
นี่สวนผักเขาเนาะ เยอะอยู่นะ
ให้เที่ยวชมได้ถ่ายรูปสวนผักเนี่ย
กะหล่ำ
เออ
ผักสวยด้วย
เราก็ให้เข้ามาชมสวนผัก
เออผักคนอื่นนะ
เออไม่ใช่ผักเรา
อุปกรณ์เราจ้า นี่มีตะกร้าปิกนิกด้วย
เรานี่ที่ปักคือแดน
เพราะว่าต้นไม้ล้มก็ท่วมสูงอยู่นะ
จากตรงมาแบบนี้ถึงหน้าเราก็คือดินเราเนี่ยถึงฟุตบาท
น้ำเลย
เอาคือดักใกล้วัดแทนลุงเขาไม่ว่าป่ะ มาดักใกล้วัดแท้เขาไม่ว่า
โอ้ยใครไปว่าเนาะ
วัดทับมิ่งขวัญ
ฮะ
วัดทับมิ่งขวัญเลยไปดูไร
ก็ลอยรถพ่อไปได้ไง
อากาศดีอยู่ค่ะวันนี้ บรรยากาศก็ดี ไปดูเถียงนา โอ้ทำไว้สูงเติบ
พ่อไป
ที่ตั้งเอา เก้าอี้สนาม
เอาไม่ไปตั้งตรงออฟฟิศพ่อป่ะ
ไม่
ดูนะวิวนะทุกคน
ออฟฟิศประตู
นี่เป็นน้ำเลยนะอยู่ข้างล่างอะ่ะ
ริมนี้ เกาะขึ้นตรงๆเกาะขึ้นตรง
กางเต็นท์ครั้งแรก
แม่นี่ โอ้พอของหอด นั่นนึงเอาไปอีกไปสิไป
ใช่ มีเปด้วยนะน่าอยู่นะ อู้ต้องทำบ้านชั้นครึ่งหรือ2 ชั้นตักเผื่อน้ำท่วม
อีกอันอยู่บ้านเพื่อน
1 ชั้นไม่ได้1 ชั้นไม่ได้
แม่ อีง่ายเบิ่มไปที่นั่งได้โอ้ย
สวนค่ะ
เออปล่อยแม่นั่งเลยแม่ปล่อย
แล้วแคมปิ้งเรา เย็นอยู่ดิช่วงนี้มันไม่มียุงไง
ตอนหัวค่ำเนี่ยตอนนี้
นั่นเถียงนายังไม่ได้มุงหลังคา
นี่ไงก็อ่ะ
สองงานไหมคะแม่ หรือไล่
มานั่งย้ายอย่าไปนั่งคุณเอานั่งกัน
สองงาน ตรงนี้สองงาน
เหรอ
เป็นอย่างใดแล้วเนี่ย
ลุงมาใส่กระแตอีกแล้ว ขาย
ปาล์ม นู่นไปถึงสุดนู่นรถจอดเลย
ใหญ่ ใหญ่ค่ะ
ปวกชอบทั้งนั้นยางนา
ฉีดลงดินก่อนครับพ่อต่อสายลงดิน
ถ้าจะขายขายตักเด้อ อย่าขายคนอื่นเด้
ขายเลย
ขายที่อ่ะ
ที่ไหนที่นี่เอา ตักอยากได้ ตักจะมาทำบ้านเหรอ
เรือหาปลา
ริมน้ำเลย มันก็ โล2 โลได้อยู่นะเนี่ย
เขาซื้อเยอะมากเลยนะ
ซื้อหินน่ะเหรอ
ไม่หมายถึงเขาซื้อที่ตรงนั้นเพราะว่า
ซื้อไม่เลยเหรอ
ติด จากตรงนู้น
น้ำเลยน้ำเลย
อีต้นนี้แข็งแรงเนาะแข็งแกร่งเนาะขึ้นทะลุหิน ตอนแรกไม่มีนะตอนแรกไม่มีนะ
เป็นยอดหญ้า เป็นยอดหญ้าไง
กระถินใช่ไหม
วิวโค้งน้ำนะทุกคน
รัชมนไปดูไหมครึ่งชั่วโมง
มากินร้านอาราเล่
ถ่ายได้ไหม
ไปอ่ะ
5 6 7 8เด็ก2ค่ะผู้ใหญ่6ค่ะ โอเค
เหรอ พอไหมตัก นี่บรรยากาศร้านนะทุกคน อยู่ซอยตรงข้ามกุดปอง
ไม่มีเน็ต
นี่นะ
อีกอันเจอไหม รหัส1 2
เมนูสแกนดูเนาะ น้ำจิ้มมาแล้ว
ตักไปไกลๆแม่
จานที่บ้านก็เข้าได้ไงจานรถอ่ะ
จานเขาลายสวยนะ
ไทยดีเด่น
น้องขอช้อนอีกหนึ่งนะคะ
เอาส้มอีกไหมล่ะ ใครจะเอาส้มอีก
เหยียบแล้ว
อ๋อ อุ้ยห้องน้ำ ห้องน้ำก็เป็นอาราเล่นะ โอ้น่ารักเลย นี่บรรยากาศภายในร้านนะทุกคน ดูน่านั่งมาก มาแล้วจ้าเราสั่งชุด
เข้าไปจอดรถ
200 กว่าบาท
ก็เดินกลับมา
สองอัน
ร้านแล้วแบบว่า อยู่ยากอยู่ยาก
ขออนุญาตนะคะ
กระทะมันใหญ่
เออ นี่เบอร์ใหญ่นะเนี่ย
เป็นตั้งหงุดหงิดเพื่อนอยู่นะ ไอ้นั่นก็เทไปได้อันนี้ก็ อ๋อจะเท
อันนี้เป็นไก่
ไม่เอาช้อนที่ใส่มา
เขาต้องเอาพัดลมมาเป่า
อันขยับไปนิดนึงด้วยลูก ขยับถ้วยน่ะ ไม่ใช่หนูขยับถ้วย
สุกแล้ว ทางนั้นไม่กินแต่ไก่ไม่สนใจเลย
อันนี้สุกแล้วค่ะ ได้เลย
หมูอร่อย
นี่บอกแล้วเพลงอันคลิปได้ นี่อันนี้ก็สุกแล้วนะ อันนี้ก็สุกแล้ว
อ๋อ มันแค่หกเองลูก
เอาอีกไหม
เอาผักใส่หมดเลยก็ได้ปะ
ถ้าหนูอยากเอาอีกเนาะ
โอ้ หมู
ดูรายการไป
เดี๋ยวก็หาย
ดูเลย
กับป้าตั๊กนี่แหละ
อร่อยมาก ตรงนั้นมีบาร์ให้นั่งด้วยอ่ะ อันนี้ ข้างนอก